สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเซลล์ๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มีข้อความดีๆ ให้เข้ากับหน้าหนาวที่กำลังใกล้เข้ามา หน้าหนาวปีนี้เพื่อนๆมีคนให้กอดซุบไออุ่นกันหรือยังคะวันนี้จึงนำเสนอชื่อตอนแคปชั่นหน้าหนาวอยากมีเธอให้ซบไออุ่น อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เดินออกไปนอกบ้านก็จะสัมผัสได้กับลมเย็นๆที่พัดลอยมา เย้ จะได้ไปเที่ยวดูทะเลหมอกกอดลมหนาวแล้วและหน้าหนาวนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเทศกาลต่างๆ ให้สนุกสนานกันอีกด้วยค่ะ เช่นเทศกาลคริสต์มาส เทศกาลปีใหม่ เพื่อนๆมีแคปชั่นเด็ดๆโดนๆสำหรับหน้าหนาวกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีมาฟังกันเลย ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ ถ้าเธอหนาวเราพร้อมจะเป็นที่ซบ แต่ถ้าเธออยากคบเราพร้อมจะเป็นที่รัก ข้างไหนจะอุ่นกว่ากันนะ มามะเธอมา มาอยู่ข้างๆเรา ต้องหน้าหนาวอีกกี่รอบถึงจะเจอคนที่ชอบสักที ไม่มีเสื้อกันหนาวตัวไหนอุ่นเท่ากอดของเราหรอกนะ หน้าหนาวเราก็ชอบนะ แต่ยังไงก็ชอบหน้าเธอมากกว่า หนาวกายอ่ะไปอยู่กับเขา แต่ถ้าเหงาใจอ่ะมาอยู่กับเรา นั่งข้างนอกมันหนาว ขอนั่งในใจเธอยาวๆ ได้เปล่า อากาศอะหนาว ส่วนเราอะเหงา หน้าหนาวยังมีลม แต่หน้าคนอย่างผมอะยังขาดคนรู้ใจ ไม่ใช่คนขาว แต่หน้าหนาวอ่ะกอดอุ่นนะ หน้าหนาวกับหน้าหนู หน้าไหนน่าดูกว่ากัน ใส่เสื้อไม่อุ่นเท่าไหร่ แต่ถ้าใส่เราเข้าไปในใจจะอุ่นกว่า หนาวนี้ขาดผ้าห่มไม่เป็นไร แต่ถ้าขาดเธอไป ไม่โอเค หนาวนี้มีบริการให้กอดฟรี ถ้าบริการไม่ดี ยินดีให้กอดคืน เห็นตัวสั่นนึกว่าหนาว อ๋อเปล่า ที่แท้อยากให้เธอกอด อยากหนาวต้องไปอุณหภูมิติดลบ แต่ถ้าเธอมาคบเราอาจจะติดใจ หน้าหนาวอาจทำให้เธอเหงา แต่หน้าเราอาจทำให้เธอรัก จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นคำคมรับลมหนาวที่เรานำมาฝากกัน จะว่าไปแล้วอากาศเย็นๆแบบนี้เรามีใครสักคนให้กอดก็ดีเหมือนกันนะคะ คงฟินน่าดูเลย เพื่อนๆล่ะคะ มีคนให้กอดยามหน้าหนาวกันหรือยังเอ่ย เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ ไลน์ แอด คำฮิตสุดซ่าไวโจนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม หนาวนี้ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอาไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีวลีเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ